หรือนี่จะเป็นศูนย์หน้าแมนยูตัวใหม่ เบนจามิน เซสโก้ นักเตะมีใจ บอร์ดบริหารไฟเขียว เซอร์จิมต้องจัดแล้ว สวัสดีครับ พบกับผมชิด The Red Devil นะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ชิด The Red Devil กันด้วยนะ กดนู่นนี่นั่น กดแม่งให้หมดเลย ทีนี้มาเข้าประเด็นของเบนจามิน เซสโก้กันดีกว่า เซสโก้นะครับ ก่อนที่จะมาเป็นข่าวกระแสแรงเนี่ย ก็เคยตกเป็นข่าวอาร์เซนอลของอาร์เตต้ามาก่อนนะครับ ที่อยากจะได้ตัวตัวนี้นะ ก่อนหน้านี้เนี่ยไลป์ซิกได้ตั้งราคาขายอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ ล้านยูโรกันเลยทีเดียว แต่เมื่อเทียบกับผลงาน เทียบกับเพื่อนๆนะ อูโก้ คีติเก้ หรือวิกตอร์ เกียวเคเลสเนี่ยทำให้เซสโก้นะครับ ก็ยังมีคำถามอยู่ว่าเหมาะสมแล้วหรือยังกับค่าตัวที่สูงประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อยู่ดีๆเนี่ยมาเป็นประเด็นกับแมนยูได้ยังไง ก็ต้องย้อนกลับไปตอนที่อาร์เซนอลนะครับ ได้สนใจเบนจามินเซสโก้นะ แต่ว่าถูกไลป์ซิกเนี่ยเรียกไปถึงร้อยล้านยูโรกันเลยทีเดียว ทำให้อาร์เซนอลก็หันความสนใจมาซื้อโยเคเลสกับ sport ติ้งลิสบอนนะ แล้วก็ตัวนักเตะเนี่ยชัวร์กว่า แล้วก็มีความสนใจอยากจะมาเล่นให้อาร์เซนอลนะครับ เรื่องผลงานในสนาม ฝีไม้ลายเท้าอะไรของนักเตะเนี่ยก็ไม่ต้องสงสัยเลย ที่สำคัญค่าตัวยังถูกกว่าด้วย ก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะครับ บวก add-on อีก สิบ ล้านยูโร ก็รวมเป็น เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรใช่ไหม หรือประมาณ หกสิบสี่ ล้านปอนด์ แค่นั้นเอง ถูกมากนะ ถูกกว่า เอมโบโม แมนยูเราอีกนะครับ อืม ก็ทีนี้นะ เซสโก้ แล้วก็นิโคลัส แจ็คสันเนี่ย ก็เป็นนักเตะที่ถูกหยิบมาโยงเป็นข่าวกับแมนยูอยู่พักหนึ่งนะครับ ทีนี้นะหลายๆสื่อก็มากระพือโหมข่าวแมนยูกับเซสโก้เลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแมนยูไม่มีคู่แข่งกันเลยนะ หลังจากที่แบบนิวคาสเซิลมีปัญหากับอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยก็มีปัญหากันเรื่องสัญญา สัญญาใจนะครับ คือบอร์ดชุดเก่าของไอ้นิวคาสเซิลเนี่ยเขาไปสัญญาว่าเออถ้านักเตะฟอร์มดีเนี่ยก็จะเพิ่มเงินค่าเหนื่อยให้ แต่ทีนี้คือบอร์ดชุดเดิมออกไปแล้ว ทีนี้ก็คือนักเตะก็อ้าวกูไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่ก็งอแงไงงอแงกับสโมสรนะครับ ตอนนี้ก็ยังคาราคาซังกันอยู่นะครับ ก็รอดูกันว่านิวคาสเซิลจะลงเอยกันได้ไหมนะกับอิซักนะครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยนิวคาสเซิลนะครับตกเป็นข่าวกับศูนย์หน้าเบนจามินเซสโก้รายนี้โดยปริยาย ทีนี้เนี่ยปัญหามันก็จึงเกิดกับแมนยูนะครับ เพราะว่า เมื่อพูดถึงฤดูกาลที่แล้วเนี่ยผลงานในลีก ผลงานในบอลยุโรปก็เป็นที่ ไม่น่าพูดถึงเลยนะครับ เละเละเทะเละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับ แล้วก็เมื่อมาเทียบกันแล้วเนี่ยนิวคาสเซิลก็ที่เขาได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีก มีดีกรีถึง top six ของตารางเนี่ยแล้วก็มียอดกุนซืออย่างเอสดีฮาว แล้วไหนจะมีเจ้าของสโมสรเนี่ยเป็นถึงท่านชีคอีกอะ คือเรื่องเงินในกระเป๋าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ต้องห่วงเลยครับ คือมีจ่ายค่าเหนื่อยแน่นอน จะซื้อตัวเท่าไหร่ก็พร้อมจ่ายแน่นอนนะครับ แล้วก็ เรื่องเบนจามินเซสโก้กับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูเนี่ย manchesterunited เนี่ย จะได้เปรียบนิวคาสเซิลก็ในเรื่องของเพดานค่าเหนื่อยนะที่ อาจจะให้สูงกว่านิวคาสเซิลได้หน่อยนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยนักเตะค่าเหนื่อยเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะประมาณนะเลขตีเป็นเลขกลมๆแล้วกันก็คือ เก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ คือแต่ถ้าได้มาเล่นให้แมนยูเนี่ยก็อาจจะขึ้น พุ่งไปสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์กันเลยทีเดียวนะ แต่ผมมองว่าอาจจะไม่ถึง สองแสน หรอก เพราะว่ามันเวอร์ไปนะกับนักเตะอายุเท่านี้เนี่ย ก็ เราดูกันว่าตัวเลขถ้าเกิดได้มาจริงๆนะอาจจะไม่เกินแสนห้าอะไรอย่างเงี้ยอืม ผลเอ่อค่าเหนื่อยถ้ามันจะอัพขึ้นก็แล้วแต่ผลงานนะครับผม ส่วนค่าตัวที่เป็นข่าวเนี่ย กับนิวคาสเซิลนะคือคือนิวเนี่ยสามารถ ยื่นราคาได้สูงถึง เจ็ดสิบสองถึง เจ็ดสิบแปด ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวก็คือไม่เกิน แปดสิบ นั่นแหละ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยได้ยื่นโปรเจกต์กับเอเย่นของนักเตะไปแล้วด้วยซึ่งแมนยูเองเราแมนยูเราเองเนี่ยก็ จ่ายได้เต็มที่ได้ไม่เกินเจ็ดสิบล้านปอนด์อืมประมาณนี้นะ ส่วน แมนยูเรา ยังไงเนี่ยก็ต้องผ่องถ่ายนักเตะนะครับต้องปล่อยไอ้สี่กุมารที่เหลือออกให้หมด นะครับจะได้มีสภาพคล่อง มาเป็นค่าใช้จ่ายดูแลนักเตะค่าซื้อนักเตะอะไรอย่างนี้นะครับจะได้ไม่ผิดกฎ พี เอส อาร์ นะครับผม ก็มีตั้งแต่อันโตนี่ ซานโช กานาโช ไตเลมาเลเซียอะไรพวกนี้ ก็ต้องเอาออกไปก่อนเอาออกไปให้ได้นะครับผมซึ่งเรายังมีคีย์แมนอยู่คนนึงนะครับคนสำคัญที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือคริสโตเฟอร์วิเวลนะครับผอ.แมวมองของทีม ซึ่งเขาเนี่ยได้ย้ายมาจาก อาร์ บี Leipzig นะคนที่เป็นคนที่ปลุกปั้นลาก เบนจามินเซสโก้เนี่ยให้มาร่วมทีมกับ อาร์ บี Leipzig นะครับด้วย ด้วยที่เขาเนี่ยได้ไปส่องฟอร์มเห็นฟอร์มกันมาเนี่ยก็เลยแบบ เป็น เขาเขาเรียกว่าไงเป็นผู้มีพระคุณนะเออมีบุญคุณกับ เจ้าหนูรายนี้นะครับผมก็อาจจะ ช่วยกล่อมให้ได้นะครับ แล้วก็นอกจากคีย์แมนที่จะมาช่วยกล่อมเบนจามินเซสโก้ให้มาเล่นในโอลด์แทฟฟอร์ดได้แล้วนี่ ก็เจ้าตัวนะ ไปไปถึงนักเตะเนี่ย มีสัญญาอยู่กับ มีสัญญาลูกผู้ชายหรือ Gentleman Agreement นะครับกับสโมสรนะครับว่า หมายถึงสโมสร อาร์ บี Leipzig นะว่า ถ้ามีทีมไหนที่มีความพิเศษหรือที่ นักเตะเนี่ยสนใจอยากจะไปนะก็ สามารถลดค่าตัว จากเดิมที่สโมสรเนี่ยเรียกสูงถึงร้อยล้าน ยูโรเนี่ยกับอาร์เซนอลเนี่ยคือถ้าเป็นแมนยูอ่ะก็สามารถ ลดลงมาได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรกันเลย แล้วก็อาจจะบวก add-on ไปอีกสัก ห้าถึงสิบ ล้านยูโรนะครับ ทีนี้ก็เลย มาสมมุติให้เห็นภาพกันเลยคือ สมมุติว่าลดมาได้เจ็ดสิบล้านยูโรอ่ะบวก add-on อีกสิบล้านยูโรก็รวมเป็นแปดสิบใช่ไหมทีเนี้ยพอมันมาตีเป็นเงินปอนด์อ่ะก็ ไม่เกินเจ็ดสิบล้านปอนด์อ่ะซึ่ง เป็นตัวเลขที่แมนยูก็น่าจะพอจ่ายไหวแหละ อืม ผมว่าถ้าไม่เกินเจ็ดสิบอ่ะได้แน่นอน นะครับ ส่วนนิวคาสเซิลเนี่ยถ้าจะซื้อ กองหน้ารายนี้นะครับก็ต้องปล่อยตัวอเล็กซานเดอร์อิซักให้ได้เพื่อที่จะมีเงินมากพอแล้วก็มาจ่ายค่าจ้างให้เบนจามินเซสโก้นะครับซึ่ง ก็ไม่ยากหรอกค่ะพวกเขาจะทำลายเพดานค่าจ้างของตัวเองนะครับที่ขึ้นไปแตะถึง สองแสนห้าหมื่น ได้อะไรอย่างเงี้ย คือ การที่ เราให้เพดานนักเตะสูงมากไปเนี่ยมันก็ในระยะยาวไม่ดีแน่นอน ไม่ดีแน่นอนเหมือนกับที่แมนยูเรากำลังเผชิญอยู่นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่าแมน อ่านิวคาสเซิลเนี่ย ก็ได้เพิ่มนิโคลัสแจ็กสันแล้วก็โอลี่วัตกินนะครับอยู่ใน list แล้วก็ พร้อมจะล่าตัวมาให้ได้ ส่วนแมนยูเราเนี่ยก็นอกจาก เบนจามินเซสโก้แล้วก็มี โอลี่วัตกินเหมือนกันนะครับ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะอาจจะแบบ ก็สองทีมนี้แหละก็คือมีเป้าหมายเดียวกันสามตัวเลย นะครับแล้วก็ล่าสุดก็ มีข่าวว่าแมนยูเพิ่ง ได้ยื่นแสดงความสนใจกับตัวเอเย่น ของนักเตะแล้วแล้วก็ได้เสนอโปรเจกต์ให้นักเตะได้รับทราบ และตัวนักเตะเองเบนจามินเซสโก้เนี่ยก็สนใจอยากจะมาค้าแข้งให้แมนยูนะครับ คือในสัปดาห์นี้เนี่ยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีข่าวดีกันไหมนะสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับกับแมนยูหรืออาจจะเฮลนะครับไปลงเอยกับ นิวคาสเซิลนะครับผม ส่วน ส่วนตัวเนี่ยผมเคยบอกไปนานแล้วว่า แมนยูอ่ะควรจะคว้านักเตะรายนี้มาให้ได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอายุแค่ ยี่สิบสอง ปีอ่ะแต่ก็คือ เล่นให้ อาร์ บี Leipzig มา แปดสิบเจ็ด นัดแล้วเว้ย ยิงไปได้ สามสิบเก้า ประตูอ่ะ แอสซิสต์ แปด ประตูในทุกรายการ แล้วคือมันก็ไม่งอแง จะไม่เหมือนนักเตะ แบบดาวรุ่งของแมนยูนะที่แบบมีปัญหากันนะ แล้วก็ รูปร่างเนี่ยสูงใหญ่ มีความคล่องตัว ยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะเว้ย โดยที่แบบ เท้าซ้ายเนี่ยหนักสุด นะครับ สามารถเล่นลูกกลางอากาศได้แล้วก็ เชื่อมบอลแดนกลางได้คือลงมาเอาบอลแดนกลางแล้วก็ลากพาบอลไปเองได้นะครับสามารถจบสกอร์เองได้ด้วยคือถึงหน้าหัวกะโหลกเมื่อไหร่นี่คือถ้าได้ยิงคมๆนะโอ้โหตาข่ายขาดแน่นอน แล้วก็ ในการจบสกอร์เนี่ยนักเตะก็มีความ create นะครับในการที่แบบ จะหาจังหวะยิงสร้างสรรค์โอกาสในการจบสกอร์ให้ตัวเองคือ ปั้นเองชงเองยิงเองได้ด้วยนะครับครบเครื่อง ผมว่า อนาคตไกลว่ะถ้าไม่ซื้อตลาดนี้อ่ะก็ ตลาดหน้าก็คือยากแล้ว นะครับ ยังไงอ่ะแมนยูต้องเอาแล้วอ่ะ ผมว่า ส่วนตัวนะผมอยากได้วัตกินเหมือนกัน อยากได้เหมือนกันแต่ว่า อืมด้วยอายุอ่ะแล้วก็ราคา นะครับผมไม่รู้ว่า บอร์ดอยากจะได้ไหมนะ คือผมเห็นฟอร์มแล้วอ่ะคือวัตกินมันก็จบได้เหมือนกัน มีคุณสมบัติครบคือเล่นเล่นเองชงเองยิงเองได้แต่ว่า นั่นแหละมันก็อยู่ที่บอร์ดว่าจะเอาไหม ส่วนตัวผมก็อยากให้เดินดีลนี้เต็มเลยเต็มที่เลยนะครับเพราะว่า ถ้าจะขาดกองหน้าไปอีกสักฤดูกาลหรืออีกปีหนึ่งอ่ะผมว่า มันเกินไปนะ <laughs> เพราะว่า เออสองปีแล้วอ่ะที่เราไม่มีกองหน้าดีๆที่จะมาใช้งาน นะครับ ก็ควรจะซื้อกองหน้าใหม่มาเติมตรงนี้ให้ ผลิตสกอร์ได้ คือเรา เรามุ่งมั่นที่จะไปจบ top ห้า top หก แล้วอ่ะยังไงเราก็ต้อง มีกองหน้าตัวดีๆคอย สร้างประตูให้เรานะครับ นะครับผม คือ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ข่าวนักเตะในช่วงนี้ที่ออกมาเนี่ย แล้วก็ที่ผมหยิบยกมาเนี่ยครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆ ว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเกิดจากเอเย่นของนักเตะก็ได้ หรือจากสโมสรก็ได้นะ โดยเฉพาะนิวคาสเซิลน่ะที่แบบ มีปัญหาในกรณีอีซักอะไรเงี้ย คือ อาจจะสะกิด เอเย่นสะกิดนักข่าวเงี้ยช่วยทำข่าวหน่อย เออให้แบบ อาจจะหวัง กระแสข่าวตรงเนี้ยเพื่อกดดันให้ นักเตะเนี่ยยอมสงบ อยู่ในความสงบเป็นเด็กดีของสโมสรนะ หรืออาจจะเกิดจากอีซักก็ได้ให้เอเย่นนะช่วยสะกิดนักข่าว เพื่อแบบ กดดันให้นิวคาสเซิลนะยอมเพิ่มค่าเหนื่อยตามที่เคยได้คุยกันไว้นะครับ กับ ทีมงานชุดเก่า เออ หรืออาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นแบบ เออเอเย่นของ เบนจามินเซสโกเองนะที่ใช้ประเด็นเนี้ย ปั่นข่าวเพื่อสร้างมูลค่านักเตะเพื่อ กดดันให้สโมสรแมนยูแล้วก็ไลป์ซิกเนี่ยมีดีลนี้เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอาทิตย์นี้รอติดตามกันว่า จะมีความชัดเจนมากขึ้นแค่ไหนนะ ส่วนตัวอยากได้จัดมาเลยเซอร์จิม นะครับ ไม่ต้องเอาแล้ว ไม่ต้องไปเจอนิโคลัสแจ็คสันแล้วนะ <laughs> เออ ไม่อยากได้ตัวเนี้ย แต่ก็ถ้าไม่มีใครก็เอามาได้ ก็สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงมี ความคิดเห็นติชมอะไรกันก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ